นี้ก็มาเที่ยววันลอยกระทงนะครับยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะครับ ก็ที่เห็นเนี่ยที่เป็นขนมนี่ห้าสิบบาทใช่ไหมพี่ ถัดมานี่ยี่สิบบาทนะ <coughs> กระทงวันนี้ปีนี้เป็นไงบ้างขายคึกคักไหมพี่ คึกคักไหมกระทงปีนี้ นี่หนึ่งร้อยบาทนะ นะปีนี้คนก็เริ่มมานะเนี่ย เอาละ มาได้นะวัดบางพังนะครับนะอุดหนุนพี่เขาได้นะ เนี่ยทำกับสดๆเลยนะอ่า ตุ๊กตาเท่าไหร่นะครับ ตุ๊กตาเท่าไหร่
ตัวไหนคะ
ตัวอย่างเงี้ย แปดสิบบาทไม่แพงโอ้โหนะนี่ก็ตุ๊กตาแปดสิบบาท เขาเรียกว่า ตุ๊กตารักโลกนะครับเนี่ยพี่เขาบอกนะมาที่ไหนร้าน <coughs> ร้านบางๆได้เลยนะ อ่า โอเคเนี่ย นี่ร้อยบาทหรือแปดสิบบาทหมดเลย แปดสิบบาทอ่า
หกสิบบาท
หกสิบบาทไอตัวเล็กหน่อย
สี่สิบบาทครับ
นี่นี่เขาเรียกว่ารักโลกนะ มาได้เลยมุมเอ่อวัดบางพังนะฮะ ซื้อได้เลยอุดหนุนพี่เขาได้เลย
มีปู
อ่ามีอ๋อมีหลายอย่างมีปูด้วยนะ
ปูด้วยครับ
อืมเห็นไหมฮะอ่านะครับมี
ปู
เขาเรียกความคิดสร้างสรรค์นะครับนี่เห็นไหม มีเป็ดมีปู นะมีทุกอย่าง นะตุ๊กตูตุ๊กตุ่นมาไม่หมดนะครับนะก็ฝากหลายๆท่านมาอุดหนุนพี่เขานะครับ เดี๋ยวผมแวะมานะพี่นะ เดี๋ยวแวะมา survey ก่อน survey ก่อน ปีนี้คึกคืนนะพี่ คึกคึกคืนนะโอเคขออนุญาตถ่าย ปีนี้ก็เป็นงาน ประเพณีลอยกระทงนะฮะก็คือถือว่าคึกคืนนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมคึกคืน บรรยากาศ นะก็ร้านค้าก็เยอะนะ นะ ขออนุญาตเอาบรรยากาศมาฝากท่านนะครับ ปีนี้ลอยกระทง หลังโควิดนะน่าจะคึกคืนหน่อยนะ มีร้านค้าร้านขายมาขายกันนะ
โยมพี่หนุ่ม
ก็มีเยอะขนุน
โยมพี่บอย
หมูปิ้งหมูย่างนะ
ให้รถยนต์มาจอดข้างในตรงทาเวศได้แล้วนะ เพราะว่าเต็มแล้ว พี่โขงอ่ะพี่โขงอ่ะ
โอ้โหนะสาวก็แต่งตัวกันนะ สาวน้อยก็แต่งตัวกันนะ
รถยนต์มาจอดข้างในได้แล้วนะ
ไปนะไปดูกัน เขาขายอะไรกันบ้างนะมาเที่ยวงานลอยกระทง
มาจอด
ปีนี้ลอยกระทงถือว่าคึกคืนนะครับคึกคืนใช้ได้
เริ่มเต็มแล้วก็เข้ามาทางด้านใน
สาวสาวน้อยสาวใหญ่นะ ถือว่าคึกคืนกันนะครับ พามาเที่ยววันนี้วัดบางพังนะฮะ แถวปากเกร็ด นนทบุรีนะครับ โอ้เขาก็มีขายขนมนะฮะลูกสี่สิบบาท ครับ อ่าเท่าไหร่นี่ครับเนี่ย ห้าสิบบาทมาอุดหนุนเขาได้อยู่หน้า วัดนะ ห้าสิบบาททุกอันเลยใช่ไหมครับ
อันนี้เจ็ดสิบค่ะ
อันนี้เจ็ดสิบเจ็ดสิบต่างกันยังไง เจ็ดสิบสวยมากกว่าหน่อย ทำจากขนมหมดเลยหรือว่าไง
อันนี้เป็นมะพร้าว
กากมะพร้าวโอวัสดุธรรมชาติเนี่ยรักโลกรักโลกเนี่ยเจ็ดสิบบาท เป็นรูปหัวใจด้วยนะเนี่ย วัดบางพังนะครับมาอุดหนุนพี่เขาได้นะ นี่นี่ห้าสิบบาทนะครับ แล้วถ้าเป็นตะเกียงก็สามสิบบาทนะ แวะมาได้นะครับ ก็มาปล่อยนกปล่อยปลาเดี๋ยวเราไปดู ไปดูรอบๆกันหน่อยนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างคนมากราบมาไหว้พระทำบุญกัน เดี๋ยวเราไปดูร้านอีกร้านหนึ่งนะครับว่าเขาขายกระทงเป็นไงบ้าง นะครับบรรยากาศนะ อากาศมาฝากกัน เราดูก่อนนะฮะ ขายไงฮะกระทงนี่พี่ ขายไงครับ ห้าสิบเอ่อเจ็ดสิบโอเค วัดเอ่อขนมนะนี่ของทางวัดใช่ไหมครับของวัดบางพังนะครับมาอุดหนุนได้นะ กระทงเนี่ยอ่าอย่างนี้ก็ห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็นี่วัสดุธรรมชาติหมดนี่กาบมะพร้าวก็เจ็ดสิบบาทนะครับ ครับคนก็ซื้อกันนะนี่ว่า นี่ตะเกียงบูชาพระศิวลีนะฮะ สามสิบบาท นี่ของวัดศรีรนารามบางพังนะครับ อันใหญ่นี้ของของพระของวัดเหรอไม่ อ๋อครับของเจ้าวาดใช่ไหมครับ นี่ของเจ้าวาดไม่ได้ขายนะครับ <laughs> ประมูลมือหนึ่งเลยเหรอโอ้โหอาจารย์บอกเลยของพระอาจารย์นะฮะ พระอาจารย์ สวยนะสวยขนาดไหนก็ดูนะ ของวัด ดูว่าหมื่นหนึ่งเนี่ยแพงขนาดไหนนะฮะ ของพระอาจารย์เนี่ยของพระนะครับ ดูกระทงที่สวยที่สุดนะครับในวัดบางพังนี่นะ นี่เป็นวัสดุธรรมชาติหมดเลยนะครับเนี่ยฮะ อ๋อนี่เจ้าวัดวัดบางพังทำเองเหรอฮะ อ่าไอเดียเป็นรูปอะไรครับ เป็นรูปอะไรเอ่ย พญานาค เป็นไอเดียของเจ้าวาดเองนะ อ่าสวยครับองค์นี้สวยนะฮะ ใหญ่สุดไม่ได้ขายนะเจ้าวาดท่านทำเอง ทำไว้โชว์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเขา คนเขาลอยกระทงกันนะครับว่าเป็นยังไง ตามไปดูกันครับนะคนลอยกระทงเยอะไหมปีนี้นะ ไปดูกันดีกว่านะนี่เขาก็มาให้อาหารปลากันตรงนี้นะครับ ไปดูเขาลอยกระทงกันนะครับเป็นไงบ้างคึกคืนไหมปีนี้ นี่คนที่กลัวรถติดก็จะมาแต่เนิ่นๆนะครับเขาก็มาให้อาหารปลากันมาลอยกระทงกันนะ นี่ เขาก็จุดไฟลอยกระทงกันนะครับ มีไฟบริการให้นะครับ เรามาแต่หัวค่ำนะ เพื่อป้องกันไม่ให้รถติดนะครับเดี๋ยวได้กลับ นะ ก็ ตอนนี้หลายๆคนที่อยู่ข้างนอกก็กำลังจะมากันนะฮะแต่ว่าอาจจะรถ ติดอยู่ข้างนอกนะแต่เรามาถึงก่อนก็ ประมาณสักหกโมงเศษๆนะบรรยากาศก็เริ่มคึกคักนะ คนเขาก็เริ่มเอากระทงมานะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราไปดูเขาลอยกระทงกันนะครับ ปีนี้ถือว่าคึกคักนะฮะคนเขาลอยกระทงกันคึกคัก นะ นะกระทงคึกคักนะมีปลาด้วยนะ นะ ก็มีคนลอยกระทงกันเยอะนะครับไปดูกัน ก็มีเรือนะ ฝั่งโน้นก็ลอยกันฮะ นะ เห็นไหมคนเขาก็มาลอย กระทงกันเยอะเลยนะครับเห็นไหมฮะ เอาภาพสวยๆมาฝากนะริมเจ้าพระยานะ แถวปากเกร็ดนนทบุรีนะ ประชาชนก็ชาวบ้านก็มาลอยกระทงกันนะเห็นไหมโอเคครับทีนี้ใช้วัสดุธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่เลยนะเห็นไหม หลายคนก็มาไหว้กันนะฮะ คนก็ถ่ายรูปนะฮะ เป็นที่ระลึกนะครับก่อนลอยกระทงกัน ไปดูเขาลอยกระทงกัน กระทงที่เขาลอยกัน โอ้ไม่จมเนาะ หลายคนก็ นะฮะเขาก็จะ กระทงเขาก็จะให้กระทงออกไปนะฮะ ให้ติด กระทงติดนะก็ต้องให้ออกไปกัน